สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการอีสานพาเลาะนะครับวันนี้สิพามาลองใส่เบ็ดนำข้างสาเบิ่งนะครับหัวหน้าสิงปืนฝืดบ่อยู่ครับ ก็เลยพาลูกเรามาแทนให้เด็กมันลองใส่เบิ่งนะครับ ว่าสิบหลังในสานี่สิได้ผลงานจักโตครับไปครับพูดไปใส่ของคุณหลังแรกเสียบให้เหยื่อมันลอยหน่อยหนึ่ง
ไม่เหนือน้ำ
อืมบ่ให้แบบบ่ต้องให้มันถึงพื้นแรงปักแน่นๆนะเอาให้ลง เอาให้ลงช่วงๆนะนะช่วงนั้นแหละ
โอ้ย
อ่ะเอาเสียบเอาเสียบนั่นแหละ เสียบลงไปเลยบ่ต้องลงน้ำบ่ต้องลงน้ำเออ นั่นแหละไป
นุ่มหนังกินนุ่ม
ไปมุม
กอบัว
อืมนี่ครับไม้ ก็เป็นสาแถวบ้านแล้วครับ หัวหน้าบ่อยู่ก็เลยต้องบินเดี่ยวครับรอบนี้ ตากล้องออกมาถ่ายทำกับลูกเราเลย หลังที่สองครับ หลังที่สอง ไปกันต่อเลยครับ นั่นละอย่าลงไปเลย หลังที่สามครับผม น้ำหลายเติบแล้วเนาะ
อืมแต่ว่าพระน้องเกษตรอะมีแต่เอียง
เออ เดี๋ยวค่อยไปใส่ ไป ไปสาใดสานี่ต่อบ่
ฮะ
สานี่อีกจักหลังบ่หม้อง
อีกครั้งครับครั้ง ไอ้บอมเอามาสี่หลังที่เหลือไปเอาเพิ่มมาสี่หลัง
ออกมาที่แรกสิบเอ็ด <coughs> เป็นสิบ
ที่หา
สิบห้าหลัง
ยืนหนึ่งหาหลังกันเหลือสิบหลัง
อืม เหลือสิบหลัง ใส่สานี่ห้าหลังเด้อพี่น้อง เออ อยู่แล้วนะ
มันหิน ถอดหลักหินพอดี
เดี๋ยวไปพอกันอีกสาหนึ่งเลยครับ นี่ครับเราก็มาหอดอีกสาหนึ่งแล้วครับ สานี่ค่อนข้างหกจักหน่อย นี่ครับ หมุนลงไปใส่พูนเด้อครับสา ยุกเลิกพูนนะ ระวังเด้อตกน้ำเด้อ ค่อยๆลงไป เออ
อื้อหือ
มา ขึ้นมา เอ๊ะใส่ตรงนี้จักหลังมั้งนะ เสียบฟางๆไว้
แม่งนาเปลืองเลย
อืม ลองเสียบออกเลิกแห้ง
ไหนเสียบเขาไปในเสียงนี้
อืม เสียบแน่นเติบ เออ
อืม
นั่นล่ะ
หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง
หลังที่แปดครับผม สาหน่วยที่สอง ได้ละมั้ง นั่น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 ลืมลืม หลังที่สิบครับ หึหลังที่เก้าแล้วเนาะว่าหันหลังที่แปดโอ้ย ลงมาละ สาหน่วยที่สองครับ ใส่ได้ไปเก้าหลัง เดี๋ยวไปพอกันสาหน่วยที่สามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เฮาก็มาฮอดสาหน่วยที่สามแล้วครับ สานี้แห้งหกคักพี่น้องเอ้ยอืมอันละหาสองลงเลยครับนั่นล่ะ เสียบลงไป ขั้นที่หนึ่งครับ สานี้เฮาสิใส่สามขั้นครับ น่าจะเป็นหลังที่สิบครับ หลังจากสาหน่วยที่สองเฮาใส่ไปสี่เฮาสิเหลือเบ็ดไปใส่สาหน่วยที่สี่อีก สาหนึ่ง สานั้นสิเป็นสาเอียน แล้วเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเบิ่งครับว่าเบ็ดสิบห้าหลังสิได้ผลงานไปจักหลังมื้อนี้เสียบอยู่บ่ล่ะ
หินล้วนเลย
ไป เหลือจักหลัง เหลือหลังหนึ่ง หลังหนึ่งไปใส่หัวมุมพุ่น
มุมไหน
พูน
ไปอีสานไป
นี่ครับ หลังที่สาม โอ้โห ครับ สานี่ก็ใส่สามหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อสาที่สี่เลยครับ นี่ครับ มาหอดสาน้อยที่สี่แล้วครับ สาน้อยเดียวครับ ครับ มันเป็นป่าหญ้าครับ มันเป็นสาเอียน ใส่ตรงนี้สามหลังครับ จุ่มกันไว้นี่แหละ เสียบเลยครับ หลังแรกไปหันครับ หลังสองไว้ใช้ครับ หลังสองไว้หันครับ โอเค ครบสามหลังแล้วครับ เฮาก็มาลองทารุณกันเลยครับว่า อีกจัก สักสองสามชั่วโมงเฮาสิมากลับมาเบิ่งกันครับ ว่าสิมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบ่ เจอกันตอนมายามเลยครับ และแล้วอะ มาถึงเวลายามกันแล้วครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณ ห้าหกชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครับผม เฮาก็มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ เฮ้ย คือมาเป็นทรงมิสซิลีเนาะ หลังแรกอะ มิดซีรีครับผม บ่มีหยัง ไปเบิ่งหลังที่สองเลย คนใส่ก็รับไปแล้วครับ มาอยากตากล้องอีก อืม หลังสองก็มิดครับท่านผู้ชม เนี่ยก็ เกือบเบิดแล้วครับ ได้บ่ได้ก็สิลงได้ครับคลิปนี้ อืม หลังที่สามก็ มิดซีรี น่าจะเป็นกุ้งแล้วครับตอดนี่ แม่นอีหลี หลังที่สี่เลยครับ เป็นรุ่นหลังที่สี่กันเลย โอ้ย หึ หลังที่สี่มีสายตึงๆครับพี่น้อง ไหนน้อยังไหนน้อ ยังไหนน้อครับนี่ นี่ครับนี่ครับ สายไปผีเลยครับ โอ้หลุดครับหลุด คันที่สี่หลุด กะอาจสิเร่งรีบแน่เนาะครับ เฮ็ดงานทันแล้วอยู่ มายามเบิ่งก่อน คันที่ห้ากะ คือสิมิดๆเนาะบัดนี้ นี่ครับ คันที่ห้าก็มิด สาแหลกหาคันครับแห้วครับ ไปเบิ่งสาที่สองกันเลย มาหอดสาที่สองแล้วครับ หลังแรกครับ มิดซีรีครับนะ คันเบ็ดครับ ว่าไปหลังที่สองเลย กล่องบ่โฟกัสครับ หลังที่สอง สาที่สอง มิดซีรีคือเก่าครับ เบิ่งหลังที่สามสาที่สองกันครับ หึ อิหยังนั่นน่ะ โอ้ยตกใจเบิดนึกว่าคันเบ็ดครับ มิดซีรีคือกันครับพี่น้อง นั่นครับเหยื่อเบิดพร้อม คันที่สี่ สาที่สอง บ่มีหยังกินคือกันครับ ว่าไปสาที่สามกันเลย นี่ครับก็มาหอดสาที่สามแล้วครับ มีขั้นไหวๆครับมีขั้นไหวๆ ท่านผู้ชมครับมีขั้นไหวๆ ปลายังครับ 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 ปลา ปลาปลาดุกครับ นี่ครับ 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 ปลาดุกไงครับ เต็มแรกมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม เสียไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นที่สองกันต่อ มาแล้วครับ นี่เนาะครับขั้นที่สองสาที่สาม อยู่คือเก่าอยู่ครับเหยื่อยังคือเก่า ไปเบิ่งขั้นที่สามกันครับเฮาใส่ไว้สามหลังเนาะ หกกับหก นี่ครับขั้นที่สาม นี่ครับขั้นที่สาม คือเก่าครับ เหยื่อยังอยู่นิ่งๆคือเก่าครับ สรุปแล้วสาที่สามเฮาได้ปลาดุกตัวหนึงครับ บ่แห้วแล้วครับมื้อนี้บ่แห้วละไปถาเบิ่งสาที่สี่ สาสุดท้ายกันเลยครับสาเอียนสาเอียน ว่าไปสาเอียนกันเลย นี่ครับ สาที่สี่ เขาก็มาหอดแล้วครับ ใส่ไว้สามหลังเนาะครับ ลงไปเบิ่งกันเลย มีขั้นหนึ่งที่กองกองครับ เอียนมันนอเอียนมันนอ เอียนมันนอครับ นี่ครับขั้นนี้ครับ ขั้นนี้ครับ บ่มีหยังครับเบ็ดเป่า สองขั้นนั้นกะ แห้วครับ สรุปแล้วเบ็ด สิบห้าหลัง ได้ปลาดุกตัวเดียวครับ กะ ถือว่าบ่ค่อยคุ้มปานใด คันไผมักคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย